กิจกรรม Golden Month เนี่ยได้กลับมาอีกครั้งนะครับ พร้อมกับ Evolution Gameplay L S วันซีซั่นสามสิบเก้า หรือที่เรียกกันว่า Element Eye ครับ ซึ่ง Element Eye เนี่ยก็คือไซโคลนที่อยู่ตาม map มี สี่ จุดฝั่งเรา สอง ฝั่งตรงข้าม สอง ครับ และจะถูกแบ่งออกเป็นสีสาสี่สีครับ สีแดง สีเขียว สีฟ้าเหมือนเดิม แล้วก็สีม่วงครับ ก็เราจะไปดูกันครับว่าสี่สีเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับ แต่ก็ต้องกดใน rank นะครับ ก็ผมได้เล่นตำแหน่ง อี เอ็กซ์ พี Lane ครับ ซึ่งก็อยู่ติดกับไอ้ไซโคลนลูกตาเนี่ย ลูกนี้ครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไรครับ น่าจะเป็นสีเขียวอะเนี่ย ไซโคลนน่าจะใกล้เกิดแล้วประมาณนาทีครึ่งนะ เดี๋ยวขอซัดไอ้นี่ก่อน อ่า เป็นสี จริงๆฝั่งตรงข้ามก็มีนะ ผมขอแอบไปจิกเก็บก่อน อันนี้เป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินครับ ชื่อว่าเกลนะ เพิ่มความเร็ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะถูกลบหลังจากที่โดน damage ไม่เอาละ สีแดงเก็บไปยังเนี่ย น่าจะยังนะ ขอไปจิกก่อน
俺の予想をことはできない。
สีแดงครับ สามารถเผาศัตรูได้ ด้วย damage สองเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี ศัตรูครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ มีเผาในตัว เกิด โอเค เปลี่ยนแล้ว เป็นสีเขียวแล้วก็สีม่วงครับ สีม่วงเป็นสายฟ้าครับ
平和がこの大地の力を奪った。
จะปล่อยสายฟ้าแล้วก็ พันนี้มันพาสิขาจานี่หว่า แล้วก็จะลด damage ฝั่งตรงข้าม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ slow นะครับ ค่อนข้างดีนะอันนี้ สีเขียวคูฟ้ามันเก็บแล้วอ่ะ อย่างเงี้ย อ่ะ มาถึงแล้ว
正しいか間違っているか。
ซึ่งสีเขียวเนี่ยจะเป็นการฟื้นเลือด สองเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี ครับ เลือดสูงสุด แล้วก็จะถูกปิดเมื่อโดน damage หลังจากนั้น ห้า วิ ห้า วิก็จะกลับมาใช้ได้ใหม่ครับ นี่คือ buff สีทองครับ
เชื่อ
ขอเก็บดูก่อนว่าได้อะไร อุ้ยตัวใหญ่ขึ้นครับ ได้ทอง ห้าสิบ หน่วยครับ buff นี้จะทำให้คุณเพิ่ม stat ของคุณเพิ่มเลือด เพิ่ม damage ปรับได้ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันแบบผสมนะครับ กระทั่งดีนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ต่อให้เป็นสามลุมหนึ่งเหมือนจะเอาไม่ลงนะครับ อันนี้ผมล้อเล่นนะ ใกล้ตายแล้ว